สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในแคคตัสสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนจะมาบอกวิธีการทำให้หางลิงนะคะ ที่เรานำเข้าจากจีนเนี่ยออกรากใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะ มีวิธียังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นหางลิงที่ฝนนำเข้ามาจากจีนนะคะนำเข้ามาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าเอามาปลูกลงกระถางเนี่ย มันก็ยังดูไม่แข็งแรงนะคะ ดูแบบเหมือนฟีบๆเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ น้องนะคะจะยาวออกไปค่ะ แต่ว่าไม่อวบนะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องลองมาลองดึงดูรากกันนะคะ ว่ารากของเขาเป็นยังไงนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดึงดูว่าเขามีรากใหม่หรือยังนะคะ ทำไมเขาถึงได้แบบเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ เรามาลองดึงดูซิ อึ๊บอึ๊บอึ๊บมีรากใหม่หรือยัง เดี๋ยวนะคะ อึ๊บ โอ้ นี้เพิ่งออกราก ตัวนี้นะคะ เพิ่งออกรากใหม่นะคะ นี่รากใหม่เพิ่งออกค่ะ ปลูกมาประมาณ 3 เดือนได้นะคะ เพิ่งออกรากใหม่นะคะ นี่ค่ะ ถือว่าออกรากใหม่ช้ามากนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกหลายกระถาง เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนค่อยปลูกใหม่นะคะ แต่ฝนอยากลองดึงดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงทำไมแบบดูต้นเขาไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็ออกรากใหม่แล้วนะคะ คืออันเนี้ยปลูกมา3 เดือนแล้วเพิ่งออกรากใหม่นะ นี่ แต่ฝนมีวิธีนะคะ ที่จะทำให้หางลิงนะคะ ที่เพื่อนๆอย่างเงี้ย F มาจากแม่ค้านะคะ หรือว่าซื้อมาที่เป็นหางลิงที่นำเข้าจากจีนนะคะ มีวิธีที่จะทำให้เขานะคะ ออกรากได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็ต้องปลูกกันอย่างเงี้ยแหละค่ะ 3 เดือน อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เพิ่งออกรากใหม่สั้นๆเองนะคะ ต้นนี้ เนี่ยค่ะ เลี้ยง 3 เดือนแล้วนะคะ เพิ่งออกราก ถือว่าออกรากช้ามาก แต่ฝนมีวิธีค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นหางลิงนะคะ ที่ฝนดึงออกมาจากกระถางพวกนี้แหละค่ะ ทีนี้ดึงออกมาเนี่ยก็คือเขายังไม่มีรากเลยนะคะ ดึงมาเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เขายังไม่มีรากเลย ทีนี้ฝนก็เลยใช้วิธีการปาดรากเก่าออกไปหมดเลยอะค่ะ ปาดให้เขาเป็นแผลใหม่เลยนะคะ แบบนี้เลย ปาดแล้วก็ป้ายผงเร่งรากนะคะ แล้วก็เอาไปวางเอาไว้ให้แผลเขาแห้ง หลังจากที่แผลเขาแห้งนะคะ ก็นี่เลยค่ะ รากใหม่เขาก็ออกมาแล้วนะคะ เป็นรากสั้นๆ นี่ค่ะใช้เวลารวดเร็วมากแค่ประมาณ2สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ รากใหม่เขาก็ออกแล้ว นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่ซื้อไม้จีนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า จะ เลี้ยงตายเลี้ยงไม่รอดอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยว่าเขาน็อกนะคะ น็อกจากการเดินทางแล้วก็ นอกจากการเดินทางแล้วก็การขนส่งนะคะ เปลี่ยนภูมิอากาศด้วย ฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเอามาชำรากเอามาปลูกใหม่เนี่ย บางครั้งเขาถ้ามันไม่ใช่ไม้ที่เป็นไม้เมล็ดนะคะ มันก็จะออกรากช้า วิธีที่จะกระตุ้นให้เขาออกรากได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือ ปาดแล้วก็ ป้ายผงเร่งรากหรือว่าไม่ต้องป้ายก็ได้ค่ะ ปาดให้เขาเป็นแผลใหม่ ปาดรากเก่าทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็ ล่อรากใหม่เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีที่ทำให้ได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะไม่งั้นนะคะ มันก็จะมีแค่บางต้นที่เขาแข็งแรงมากๆจริงๆเขาก็จะออกรากได้เอง แต่ถ้าบางต้นที่เขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็ จะ ไม่ยอมออกรากสักทีค่ะ ก็อย่างพวกนี้นะคะ ก็จะใช้เวลานานมากนะคะ เนี่ย3เดือนแล้วนะคะ เพิ่งออกรากนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปาดนะคะ ให้เพื่อนปาดเนี่ย ตรงช่วงอย่างนี้ออกไปเลยนะคะ เนี่ย ปาดตรงช่วงนี้ออกไปเลยนะคะ ปาดแล้วก็รอให้แผลแห้ง หลังจากนั้นก็เอาไปล่อรากได้เลยค่ะ หรือว่านำลงปลูกได้เลยนะคะ ถ้ามีผงเร่งรากก็ป้ายผงเร่งราก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องป้ายค่ะ รอแผลแห้งแล้วลงปลูกเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะในการ นี่นะคะก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ในการที่เราจะทำให้รากของไม้ที่เรานำเข้าจากจีนนะคะ ออกรากใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะ จริงๆมันไม่มีอะไรยากเลยค่ะ ไม้จีนเนี่ยแค่เขาน็อกมาเท่านั้นเองนะคะ พอเราเอามาปาดให้เขาเป็นแผลใหม่ล่อรากใหม่ เขาก็จะออกใหม่ได้เร็วกว่าการที่เราปลูกเขาไปทั้งอย่างนั้นเลยนะคะ แบบนี้จะดีกว่าค่ะ แล้วก็ รากจะออกใหม่ได้เร็วกว่าด้วยนะคะ นี่นะคะแล้วส่วนแบบนี้นะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนหางลิงที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือไม่แดดนะคะ เพราะว่าฝนเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อย มันก็จะแบบไม่แดดหน่อย เพราะว่ารากเขายังไม่ออกนะคะ หรือว่าอาจจะออกแล้วแต่ว่า ออกสั้นๆอยู่นะคะ ก็จะทำให้เขานะคะยังไม่ค่อยทนต่อแดดค่ะ พอเราเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยเขาก็จะเหี่ยวๆแล้วก็เป็นแบบ อย่างนี้นะคะ ฟีบๆอย่างนี้นะคะ ต้นนี้น่ะมีโอกาสสูงมากเลยที่จะยังไม่ ออกรากนั่นไงจริงๆด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ยังไม่ออกรากใหม่นะคะ เห็นไหม แต่ว่าไม่ได้เน่านะ ยังไม่ได้เน่า แต่เขาก็จะฟีบไม่ค่อยแข็งแรงแบบนี้ แต่ถ้าเราแบบปล่อยยังปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ เขาค่อยๆฟีบและตายลงค่ะ วิธีนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปปาดกันเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวฝนทำให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ มีต้นทำให้ดูละ นี่นะคะ อย่างอันนี้นะคะ ยังไม่มีรากออกมาอย่างนี้นะ วิธีที่เราจะทำให้เขาออกรากได้เร็วขึ้น ฝนก็จะใช้วิธีปาดตรง รากเก่าเขาออกหมดเลยนะคะ ปาดที่รากเก่าเขาออกหมดเลย นี่ปาดทิ้งไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนี้นะคะ ถ้าใครมีปูนแดง ผงเร่งราก ผงอลูมิเนียม เจลเร่งราก หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทาก็ได้ค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณไม่เกิน2สัปดาห์รากใหม่เขาจะออกมาค่ะ ถ้าอย่างนี้นะคะ เราก็เอาลงปลูกได้เลย หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ ดีกว่าการที่เราได้มาปั๊บแล้วเรามาตัดแต่งรากเลย แล้วเอาไปปักเลยอย่างนี้นะคะ บางทีเนี่ยกว่าเขาจะฟื้นตัวกว่าเขาจะปรับสภาพได้นานมากค่ะ แล้วก็มันจะทำให้ต้นของเขานะคะ แบบนี้นะคะ ยาวยืดออกไป เฉยๆเลย แต่ว่าไม่อวบอ้วนนะคะ วิธีที่จะทำให้รากเขาออกใหม่ได้เร็วขึ้นคือแบบนี้แหละค่ะ ลองเอาไปทำกันนะคะเพื่อนๆ รับรองค่ะว่ารอดแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามแคคตัสสวนอุ่นดิน สำหรับคลิปต่อไปฝนมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ